ผู้บูชาแต่แน่จงสมหวัง
เอาเข้าไปเข้าไป
กลีบขาวนวลกลิ่นเย้ายวนชวนไปฝันมันฟ้า เอื้องแสงงามขอความฮักมา ดังคำสัญญาใจน้องรอคอย ศรัทธา น้อย รอคอยคอยหา สัญญา
ครับจากโรงเรียนระเบียบพิทยาครับสวยงามมากครับขอบคุณนักเรียนและก็ผู้ฝึกสอนไว้เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเป็นชุดของผู้ใหญ่บ้านนะครับหลังจากดูเด็กมาสามชุดแล้วนะครับเป็นวิทยาลัย